สิบ เรื่องผีสั้นสำหรับเล่าใน YouTube หนึ่ง. เสียงในห้องน้ำเก่า ทุกคืนที่โรงเรียนเก่าหลังนี้ นักเรียนมักได้ยินเสียงน้ำหยดจากห้องน้ำชั้นสามแม้ว่าห้องน้ำนั้นจะถูกปิดตายมานานนับสิบปี ตอนแรกทุกคนคิดว่าเป็นท่อรั่ว แต่เมื่อครูใหญ่ส่งช่างไปตรวจ ท่อทุกท่อแห้งสนิท ค่ำคืนหนึ่ง แพร นักเรียนมัธยมปลาย ตัดสินใจแอบเข้าไปดู เธอได้ยินเสียงน้ำดัง ติ๋ง ติ๋ง พร้อมเสียงครางเบาๆจากในห้องน้ำที่ถูกล็อก เธอผลักประตูเข้าไป เจอเพียงความมืดและกลิ่นอับชื้น แต่เมื่อไฟฉายส่องไปที่กระจก เธอเห็นเงาสะท้อนของเด็กผู้หญิงผมยาวเปียกโชก ยิ้มให้เธออย่างน่าสะพรึงกลัว แพรกรีดร้องวิ่งหนีออกมา ต่อมาเธอค้นพบว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เด็กสาวคนหนึ่งจมน้ำตายในห้องน้ำนั้น และทุกคืนเธอยังคงร้องไห้ รอคนมาช่วย แต่ไม่มีใครเคยช่วยได้ สอง. รถเมล์สายสุดท้าย รถเมล์สาย สามสิบเก้า วิ่งผ่านถนนเปลี่ยวทุกคืนตอนตีหนึ่ง คนขับรถชื่อลุงชาติเล่าว่า บางคืนมีผู้โดยสารแปลกหน้าขึ้นรถ ผู้หญิงชุดขาว หน้าซีด นั่งเงียบที่เบาะหลังสุด เธอไม่เคยจ่ายเงินและลงรถที่ป้ายร้างใกล้สุสาน คืนหนึ่ง ลุงชาติลงถามว่า เธอไปไหน เธอตอบด้วยน้ำเสียงแหบแห้งว่า ไปหาคนที่ฆ่าฉัน ลุงชาติใจเต้นแรง มองกระจกหลังแต่ไม่เห็นใครนั่งอยู่ หลังจากนั้นเขาไม่เคยขับรถสายนั้นอีก และได้ยินว่ารถเมล์คันนั้นยังวิ่งเองบางคืน โดยไม่มีคนขับ สาม. ตุ๊กตาในตู้ ป้าสมจิตเก็บตุ๊กตาเก่าจากบ้านร้างมาไว้ในตู้โชว์ เธอชอบมัน เพราะมันดูเหมือนเด็กผู้หญิงจริง ๆ คืนแรกที่นำตุ๊กตามา เธอฝันเห็นเด็กสาวร้องไห้ขอให้ปล่อยเธอออกจากตู้ ป้าสมจิตคิดว่าเป็นแค่ฝัน แต่ทุกคืนเธอได้ยินเสียงเคาะจากในตู้ และบางครั้งตุ๊กตาก็เปลี่ยนท่านั่งเอง คืนหนึ่ง เธอตื่นมาเห็นตู้โชว์เปิดออก ตุ๊กตานั่งอยู่บนโซฟา มองมาที่เธอด้วยตาแรงก่ำป้าสมจิตเผาตุ๊กตาทิ้ง แต่เช้าวันต่อมา เถ้าถ่านนั้นกลับกลายเป็นตุ๊กตาคันเดิม ยังคงนั่งอยู่ในตู้ สี่. เงาในภาพถ่าย นก นักศึกษาศิลปะ ชอบถ่ายรูปเก่าๆในบ้านร้าง เธอเจอรูปครอบครัวเก่าในบ้านหลังหนึ่ง แต่เมื่อนำไปล้างฟิล์ม ภาพนั้นมีเงาคนยืนอยู่ด้านหลังครอบครัว ซึ่งในฟิล์มต้นฉบับไม่มี เธอเริ่มฝันเห็นคนในภาพตามมาหา กระซิบว่า อย่าทิ้งพวกเรา นกพยายามเผารูปทิ้ง แต่รูปนั้นไม่ไหม้ และเงาในภาพเริ่มชัดขึ้น กลายเป็นคนที่เหมือนเธอทุกประการ คืนหนึ่ง เธอตื่นมาเห็นตัวเองยืนมองจากมุมห้อง ภาพถ่ายนั้นว่างเปล่า และเธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเลือนหาย ห้า เสียงจากกำแพง ตุ้มย้ายบ้านใหม่ แต่ทุกคืนเขาได้ยินเสียงขูดกำแพงจากห้องนอน เสียงเหมือนเล็บขูดผนังอย่างช้าๆ พ่อแม่คิดว่าเขาแค่จินตนาการ แต่ตุ้มเริ่มเห็นเล็บเล็บยาวบนกำแพง คืนหนึ่ง เขาตื่นมาเห็นเงาผู้หญิงยืนก้มหน้าอยู่ข้างเตียง มือของเธอเปื้อนเลือด เธอชี้ไปที่กำแพงและพูดว่า ฉันอยู่ที่นี่ ตุ้มและครอบครัวย้ายออกทันที ต่อมาเจ้าของบ้านบอกว่า เมื่อสิบปีก่อน มีผู้หญิงถูกฆ่าซ่อนอยู่ในกำแพงนั้น และไม่มีใครกล้าอยู่บ้านหลังนั้นอีก หก รอยมือบนกระจก มิวทำงานดึกที่ออฟฟิศ เธอมักเห็นรอยมือเปื้อนลงบนกระจกหน้าต่างชั้นสิบ คิดว่าเป็นฝีมือเด็กแถวนั้น เธอจึงเช็ดออกทุกครั้ง แต่รอยมือกลับปรากฏซ้ำทุกคืน คืนหนึ่ง เธอเห็นรอยมือปรากฏขึ้นต่อหน้า ขณะที่ฝนตกหนัก เธอได้ยินเสียงกระซิบว่า ช่วยฉันด้วย มิวสืบประวัติตึกพบว่า เมื่อห้าปีก่อน มีพนักงานตกลงมาจากชั้นสิบ ระหว่างพายุฝนตก เธอตายทันที และรอยมือของเธอยังคงปรากฏทุกครั้งที่ฝนตก เจ็ด เด็กในลิฟต์ ลิฟต์ในคอนโดของโจมักค้างที่ชั้นสี่โดยไม่มีสาเหตุ เขาเริ่มได้ยินเสียงเด็กหัวเราะในลิฟต์ตอนดึก คืนหนึ่ง ลิฟต์ตายที่ชั้นสี่ และประตูเปิดออก เผยให้เห็นเด็กชายยืนยิ้มอยู่ด้านนอก แต่ไม่มีเงาสะท้อนในกระจก เด็กชายพูดว่า มาเล่นด้วยกันสิ แล้วลิฟต์ก็ปิดลง โจรู้สึกหนาวเย็นและหนักที่ไหล่ ราวกับมีคนเกาะหลัง ต่อมา เขาค้นพบว่า เด็กชายคนนั้นเสียชีวิตในลิฟต์เมื่อหลายปีก่อน และยังคงวนเวียนอยู่ในนั้น แปด สายโทรศัพท์ที่ตายแล้ว นิดได้รับโทรศัพท์จากเบอร์แปลกทุกคืน เสียงในสายเป็นผู้ชายร้องไห้ บอกว่าเขาคิดถึงเธอ เธอคิดว่าเป็นการแกล้ง แต่เมื่อเช็คเบอร์ กลับพบว่าเป็นเบอร์ของสามีเก่าที่เสียชีวิตไปแล้วสองปี คืนหนึ่ง เธอรับสาย และได้ยินเขาพูดว่า ผมรออยู่ที่บ้าน นิดตัวสั่นเมื่อเห็นเงาคนยืนที่หน้าประตู เธอไม่กล้าเปิด และตั้งแต่นั้น เธอไม่เคยรับโทรศัพท์ตอนดึกอีก เก้า กล่องดนตรีในป่า กลุ่มเพื่อนไปแคมป์ในป่าและเจอกล่องดนตรีเก่าฝังอยู่ในดิน พวกเขาลองหมุน กล่องเปล่นเพลงหลอนๆที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน คืนนั้น พวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้าและเงาคนเดินวนรอบเต็นท์ เมื่อตื่นเช้ามา กล่องดนตรีหายไป แต่เพลงนั้นยังดังอยู่ในหัวทุกคน เพื่อนคนหนึ่งเริ่มร้องเพลงนั้นโดยไม่รู้ตัว และค่อยๆเดินหายไปในป่า ไม่มีใครพบเขาอีกเลย สิบ ห้องพักหมายเลข สิบสาม โรงแรมเก่าแห่งหนึ่ง มีห้องพักหมายเลข สิบสาม ที่ไม่มีใครกล้าเข้าพัก นักท่องเที่ยวชื่อกายลองจองห้องนั้นเพื่อพิสูจน์ว่าไม่มีผี คืนแรก เขาได้ยินเสียงเคาะประตู แต่ไม่มีใครอยู่ด้านนอก คืนที่สอง เขาเห็นเงาคนยืนอยู่ที่ปลายเตียง พูดว่า ที่นี่ไม่ใช่ที่ของนาย กายหนีออกจากห้องทันที แต่เมื่อกลับไปเช็ค พนักงานบอกว่า โรงแรมไม่มีห้องหมายเลข สิบสาม และไม่มีบันทึกว่าเขาจองห้องนั้น